โอ้โห แรกมาก็รวยเลยนะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะ มีดวงรวยกุศลที่สร้างมาโอกาสสำเร็จสำเร็จผลหรือคุณไปขอเลขมาหรือเปล่า <laughs> ต้องบอกว่ามีโอกาสว่าคุณจะมีเงินมีทองมีโอกาสทางการเงินมีโชคมีลาภโอ้โห เงิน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 มีแต่เรื่องเงินเรื่องทองเออมีโอกาสร่ำรวยรวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองมีโอกาสดีๆทางการเงินมีบุญมีกุศลมีโชคมีลาภมีข่าวดีทางการเงินจากบุญกุศลที่คุณสร้างมาสัปดาห์นี้รวย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยสิ่งที่คุณหวังคุณฝันคุณปรารถนามีโอกาสสำเร็จสำเร็จผลสัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าคิดการใหญ่แล้วใจไปถึงอ้าวดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยดูมีบุญมีบารมีมีใครไปไหว้ ปู่ย่าพญานาคบ้างหรือเปล่าเนี่ยนะคนที่เกิดในวันจันทร์ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าการงานการเงินนะหรือธุรกิจมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาหวังสิ่งใดดูเหมือนจะยิ่งใหญ่ดูเหมือนกับจะไม่ดูเหมือนกับจะยากแต่จริงๆแล้วคุณทำได้นะสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังและตั้งใจแบบฟุกๆแบบแบบไม่คาดคิดแบบไม่คาดฝันเหมือนมีผีผลักนะเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือทำให้คุณได้สมหวังดังใจปรารถนามีโอกาสได้รับนะพรนะพรที่ขอไปมีโอกาสสำเร็จสำเร็จผลนะมีโอกาสว่าบุญกุศลที่สร้างมาจะส่งผลให้คุณได้สิ่งดีๆนะการงานการเงินความรักความรักก็ต้องบอกว่ามีผีผลักเหมือนกันนะบางทีนะอาจจะคิดว่าอุ๊ยเขาสูงเกินไปเขาไม่น่าจะมามองเราแต่ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ต้องบอกว่าคนที่เกิดในวันจันทร์สัปดาห์นี้เหมือนจะมีเซอร์ไพรส์ได้สิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้หรือมีสิ่งที่อยากหวังอยากจะได้แต่ก็ไม่คาดหวังแต่ไปมาได้แบบฟุกๆเออนะ โชคลาภก็มีโอกาสนะจ๊ะบอกเลยนะดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสมีโชคมีลาภเข้ามาแบบฟุกๆด้วยเช่นเดียวกันคนที่เกิดในวันอังคารอ่า สัปดาห์นี้ของขึ้น <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าพลังกายพลังใจจะมาเต็มเปี่ยมมันเหมือนกับคุณจะมีพละกำลังมหาศาลในการทำสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักหรืออะไรก็แล้วแต่พลังกายพลังใจคุณจะมาเต็มเปี่ยมของขึ้นมีโอกาสว่าคุณจะทำหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จเออแล้วดูเหมือนกับว่าจะมีกัลยาณมิตรอยู่รายล้อมรอบตัวด้วยนะมีคู่เขาเรียกว่ามีมิตรใหญ่นะมีเพื่อนที่เป็นคนยิ่งใหญ่คนใหญ่คนโตที่จะสนับสนุนส่งเสริมสนับสนุนและช่วยเหลือให้คุณประสบความสำเร็จโอ้โห คนที่เกิดในวันอังคารบุญแรง ฐานบุญเยอะเออดูจากพลังงานตรงนี้อ่ะหลุดมาสองใบอีกใบหนึ่งต้องบอกเลยดูจากพลังงานตรงนี้คนที่เกิดในวันอังคารดูเหมือนว่าชีวิตดวงเปิดฟ้าเปิดฐานบุญเก่าฐานบุญเดิมรวมกับบุญใหม่ส่งผลให้คุณมีโอกาสที่จะคว้าใจชัยนะมีโอกาสว่าชีวิตจะฟ้าเปิดดวงเปิดได้เกิดใหม่ได้เกิดได้เกิดได้แจ้งเกิดเออ ในเรื่องของการงานอาจจะได้งานนะใครหวังงานอยู่มีโอกาสได้งานเขาจะเวลคัมคุณนะหรือถ้าเกิดว่าทำงานอยู่แล้วก็ต้องบอกว่านะอาจจะเจอโจทย์หรือว่าความท้าทายในงานก็ต้องบอกว่ามีโอกาสว่าจะทำสำเร็จมีมิตรใหญ่มีมิตรแท้มีเพื่อนนะกัลยาณมิตรรอบตัวสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริมผลักดันให้คุณไปสู่จุดที่เป็นความสำเร็จอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเลื่อนระดับหรือได้โปรเจกต์ใหม่ๆโอกาสใหม่ๆอะไรบางอย่างทำให้คุณเจริญเติบโตก้าวหน้าธุรกิจมีโอกาสทำได้มีโอกาสได้เริ่มต้นได้ริเริ่มนะคะเออมีโอกาสได้ทำอะไรในสิ่งที่คุณอยากจะทำและก้าวหน้าขึ้นด้วยประตูแห่งความสำเร็จเปิดแล้วคนที่เกิดในวันพุธเนาะใบแรกมาก็โอ้โหสง่างามนะดูจากพลังงานตรงนี้สัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าจะมีโอกาสที่จะได้ยิ่งใหญ่เออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือโอ้ยคนที่เกิดในวันพุธเป็นสัปดาห์ที่คุณจะได้พบที่พึ่งที่พิงนะทางออกทางแก้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือทำให้คุณได้ถึงฝั่งฝันได้ถึงสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสุขกายสบายใจช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาติดขัดในชีวิตมากมายหรืออาจจะมี ปัญหาทางการงานทางการเงินนะหรือแม้กระทั่งความรักที่ทำให้รู้สึกขาดแคลนทำให้รู้สึกเศร้าโศกเสียใจทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าต้องบอกเลยสัปดาห์นี้นะชีวิตของคุณจะกลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่งดวงเปิดฟ้าเปิดนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาช่วยเหลือเปิดทางให้ทำให้คุณได้พบทางออกทางแก้มีมีแสงสว่างเกิดขึ้นในชีวิตแล้วมีโอกาสที่จะได้ที่พักที่พิงที่พึ่งที่พิงหากมีปัญหาติดขัดก็ต้องบอกว่าจะมีคนช่วยเหลือนะหรือว่ามีแนวทางช่วยเหลือหรือมีโอมีสิ่งดีๆเหมือนมีฟ้าเปิดทางให้ทำให้คุณเห็นทางออกทางแก้แล้วนำพาชีวิตของคุณไปสู่จุดที่ดีขึ้นแฮปปี้ขึ้นมีความสุขขึ้นสบายใจขึ้นเนาะโอ้ แคล้วคลาดปลอดภัยเฮ้ยดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุ้มครองนะภัยอันตรายใดๆจะ แพร่แผ่วผ่านไม่ได้เลยหรือเป็นไปได้ว่าช่วงนี้สัปดาห์นี้ ดวงจะแรงดวงจะแข็งใครที่คิดจะเป็นศัตรูใครที่คิดร้ายจะพ่ายแพ้แพ้ดวงตัวเองตายไปเออเฮ้ย บุญกุศลแรงมากคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีดูเหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาชุมนุมกันช่วยเหลือทำให้คุณมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตได้โอกาสดีๆอ้าวมีโอกาสได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินได้ที่ดินนะมีโอกาสมีโชคมีลาภฟุกๆด้วยอ่ะ สัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันเป็น ปัญหาอุปสรรคศัตรูเขาจะแพ้ภัยไปเองนะอะไรที่ไม่ดีอะไรที่เป็นความทุกข์คุณจะได้ตัดขาดจากความทุกข์หรือเป็นไปได้ว่าหมดเวรหมดกรรมถ้าในเรื่องของคนเนาะก็ต้องบอกว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีๆอ่ะยังอยู่ต่อแต่อะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่คู่ควรอะไรที่มันเป็นความทุกข์อะไรที่มันเป็นความสบายใจศัตรูนะหรือว่าเป็นคนที่คิดร้ายจะพ่ายแพ้ไปจะเดินออกไปจากชีวิตคุณเองนะโดยคุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะมีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้ด้วยนะ เอออาจจะได้โชคฟุกๆอะไรบางอย่างนะให้คุณได้ปลดหนี้มีโอกาสมีทรัพย์สินเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือได้ทรัพย์ก้อนโตทรัพย์ก้อนใหญ่นะบุญกุศลที่คุณสร้างไว้ต้องบอกเลยส่งผลให้คุณทันทีมีโอกาสว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีในสัปดาห์นี้นะจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จและต้องบอกว่าเป็นพลังงานดีๆที่ ชีวิตของคุณในสัปดาห์นี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามามีคนคอยปกปักรักษาคุ้มครองดูแลมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยผลักดันมีคนสนับสนุนมีกัลยาณมิตรอยู่รายล้อมรอบตัวที่จะส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือให้คุณประสบความสำเร็จค่ะโอ้ เศรษฐีนะเศรษฐีนะอุ้ยดูจากพลังงานตรงนี้คนที่เกิดในวันศุกร์สัปดาห์นี้ สิบสี่ถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบหก มีโอกาสร่ำมีโอกาสรวยเออดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่ามีโอกาสในเรื่องของเงินเงินทองทองนะการงานนะอาจจะมั่นคงหรือมีโอกาสทางการงานเข้ามาทำให้คุณมีเงินไหลกองมีทองไหลมานะในเรื่องของธุรกิจก็ต้องบอกว่าทำมาค้าขึ้นหยิบจับอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จนะเออมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองโชคลาภก็ต้องบอกเลยถามหามีโอกาสมีเข้ามาแน่ๆเลยนะดูดูมีโอกาสเรื่องของโชคลาภเหมือนกันนะเออนะไปไหว้ศาลตายายใครมีศาลตายายดูจากพลังงานตรงนี้นะบรรพบุรุษอาจจะให้โชคให้ลาภศาลตายายอาจจะให้โชคให้ลาภนะคะอืม ดูจะมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษอะไรบางอย่างดูเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้มีโอกาสเป็นเศรษฐี จะมีคนคอยช่วยเหลือนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าดวงมีคนช่วยเหลือนะเออติดขัดตรงไหนก็จะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือนะคะโอ้ยจะเป็นคนที่มีความโชคดีในตัวนะดูจากพลังงานตรงนี้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คนดีนะคนวันเสาร์นะเออ ผลของบุญกุศลที่คุณสร้างมานะกรรมดีที่คุณสร้างมาส่งผลให้คุณไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรมีบททดสอบอะไรมีความท้าทายแบบไหนเข้ามาในชีวิตคุณก็จะรอดปลอดภัยและผ่านพ้นมันไปได้จะมีคนคอยช่วยเหลือคนทั้งสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็นนะดูจากพลังงานตรงนี้จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณจะปรับตัวเก่งคุณจะเปลี่ยนแปลงได้คุณจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะดูจากพลังงานตรงนี้ขอขยายเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบค่ะคนที่เกิดในวันเสาร์จะเป็นอย่างไรโอ้ ฟ้าเปิดดวงเปิดโอ้ยคนที่เกิดในวันเสาร์ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นไปได้ว่าน่าจะหนักหนาอยู่เนาะหนักหน่วงเจอปัญหาอุปสรรคในชีวิตค่อนข้างมากนะคะหลายสิ่งหลายอย่างบั่นทอนจิตใจทำให้ชีวิตติดติดแงกติดงักนะติดอยู่ติดติดขัดขัดอะไรบางอย่างทำให้รู้สึกไม่สบายใจแต่ต้องบอกว่าสัปดาห์ สิบสี่ถึงยี่สิบ สิงหาคมดูเหมือนกับว่าโชคจะช่วยฟ้าจะเปิดดวงจะเปิดชีวิตจะมีโอกาสได้เกิดนะ มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนปรับปรับปรุงปรับตัวปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตนะมีโอกาสดีๆเข้ามามีคนคอยช่วยเหลือหรือมีคนไกด์นำแนวทางอะไรบางอย่างให้ชีวิตของคุณได้พลิกฟื้นได้ลุกขึ้นมายืนอีกครั้งแล้วก็มีโอกาสที่ชีวิตจะดีขึ้นด้วยเนาะ